ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องบ่าวต้นคนรักเสียงพิณนะครับ พามาดูป้ายแกะสลัก แบบตัวนูนนะครับ เป็นป้ายแกะสลักจากไม้ประดู่นะครับ ของร้านจิตรานะครับ เป็นตัวนูนนะครับ มาชมกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นงานแกะสลักแบบตัวนูนนะครับ กัดลึกอยู่ที่5 มิลนะครับ เป็นแกะสลักป้ายจิตรา ตัวหนังสือสีทองนะครับผม โชว์ลวดลายตามธรรมชาตินะครับของไม้นะครับผม จิตรา ตอนนี้ แกะตัวนูนนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเหมือน ตัวนูนก็เป็น นัยยะในเชิงของ สมบูรณ์พูนสุขพอกพูนนะครับ สมบูรณ์พูนสุขพอกพูนแล้วก็ผมจะใช้ฟอนต์ ที่เป็นฟอนต์เกี่ยวกับ ตัวหนังสือที่อ้วนๆหน่อยนะครับ จะได้ สมบูรณ์พูนสุขอ้วน สมบูรณ์พูนสุขอิ่มเต็มนะครับ สำหรับฟอนต์นี้นะครับ เป็นจิตรานะครับ เป็น งานป้ายแกะสลักนะครับผม สำหรับชิ้นนี้ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับ บางชิ้นงานก็ต้อง อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับ ก็ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนะครับผม หรือบางครั้งช่วง งานลูกค้าเข้ามาพร้อมๆกันบางครั้งก็ทยอยออกทีละเล็กทีละน้อยไปนะครับผม เนื่องจากเป็นงานที่ จะเป็นต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้รายละเอียดในการทำ ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับผม สำหรับงานป้าย แบบบ้านๆนี้นะครับ ก็อยู่ที่ นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ ผมก็ทำอยู่ที่ราคา อยู่ที่900 บาทนะครับผม ความยาวอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะครับ กว้างอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับผม เป็นงานป้ายแบบ ร้านค้านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ ที่ทางเพจร้านนะครับ ต้นกับแพง ต้นกระแพงดีไซน์นะครับ ผมก็ทักเข้ามานะครับ ทางร้านต้นกระแพงดีไซน์ หรือทาง ID นะครับ 0898066810 นะครับ เบอร์มือถือนะครับ 0898066810 ครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมสำหรับ ร้านต้นกระแพงดีไซน์นะครับ ผมหรือทาง Facebook นะครับบ่าวต้นคนรักเสียงพิณนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ เป็น ร้านบ้านๆนะครับ รับงานทาง Facebook ทางเพจร้านทาง ID Line นะครับ หรือทาง YouTube นะครับ สามารถส่งได้ทั่วไทยนะครับ สำหรับงานชิ้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1 เมตรลงมานะครับ สามารถส่งได้นะครับ ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ก็ยินดีนะครับที่ ให้ บริการนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ผมงานป้ายนะครับ ซึ่งเป็นงานที่มีคุณค่านะครับ ทำไปแล้วก็อยู่กับเราไปนานนะครับ สีลอกแล้วก็ลงสีใหม่ได้นะครับ ผม ทำครั้งเดียวแล้วก็อยู่ได้ไปนานๆนะครับสำหรับงานป้ายแกะสลักแล้วก็มีคุณค่านะครับ ผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวต้นคนรักเสียงพิณด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ หรือคลิปงานลักษณะการ ศิลปะ งานดนตรี งานวัฒนธรรมอาหารการกินของวิถีคนอีสานเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องบ่าวต้นคนรักเสียงพิณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมานะครับ ห่างไกลจากโรคโควิดนะครับ ขอให้ทุกท่านสู้ๆครับผม สวัสดีครับผม